Welcome to Feedpod ไม่เกี่ยว อันนี้กินเบียวล้วนๆ ขอบคุณครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดคลิปใหม่ดูดของเก่ามาใช้ มันเลยมีโลโก้ Feedpod นะครับ อันนี้เขาไม่เกี่ยวนะฮะ เป็นของกองพอร์ตไปนะครับ อันนี้กินเบียวนะครับ present นะครับ SAY 2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รักนะครับ episode X นะครับผมสวัสดีครับจะเป็นใครไปฟังกันได้เลยครับ อะไรวะเนี่ย สวัสดีครับผมนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการ SAY 2 SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก นะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาถึง
อืม
episode X แล้วนะครับ วันนี้นะฮะกลับมาอีกครั้งนะครับผมกับ episode
เดี๋ยวก่อนนะ
Koga Aoi ครับ ใช่ครับ วันนี้เราอยู่กันกับแฟนพันธุ์แท้ Koga Aoi คุณแซนนั่นเอง สวัสดีครับคุณแซนครับ
ต้องตอบว่าสวัสดีครับ
เย้ แล้วก็วันนี้เราไม่ได้เป็นพิธีผมไม่ได้เป็นพิธีกรคนเดียวนะครับ วันนี้มีพิธีกรอีกท่านมานั่งร่วมกับเราด้วย สวัสดีเชิญคุณฟุกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้เป็นไงครับ ห่างหายกันไปนาน
โอ้ โหไม่ได้เจอกันนานมากครับวันนี้ผมมีพิธีกรอีกคนนึงด้วยฮะ
ใครครับ
ขอเชิญคุณเค้กครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา วันนี้
อ้าว เดี๋ยวตกลงใครคุณเค้กกันแน่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
วันนี้พิธีกรจะหลายคนหน่อยนะฮะ
อ๋อ อ๋ออ๋อผิดคิวผิดคิวอ๋ออ๋อขอโทษครับ
เอ้ย แอดมินพี่เค้ก
คิวไปหน่อยคุณโอ้โหแย่ว่ะ
นะครับ เป็นไงกันบ้างครับคุณแซนครับ ได้กลับมาอัดรายการครั้งนี้
โอ้โหตื่นเต้นมากเลยครับแบบดีใจมากหลังจากที่เราได้เป็นตอนที่2เมื่อตอนนู้นมาถึงวันนี้โอ้โหดีใจมากที่ได้กลับมาอัดใน episode ที่ X นะครับโดยที่ไม่ได้เตรียมไมค์ด้วยซ้ำ
เย่ นะครับผม เอาเลยครับก่อนอื่นเราอยากทราบนะครับว่า คุณรู้จักคุณยูกิอ้อยยังไงครับ
ฮะ
อยากจะทราบประวัติคร่าวๆของคุณยูกิอ้อยครับช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้เตรียมมาเดี๋ยว
เอาคุณมารายการคุณไม่เตรียมข้อมูลมาได้ไงเนี่ย โอ
คุณส้มัติรู้ชมผมมาอย่า
เอาใหม่เอาใหม่งั้น
แล้ว เปลี่ยนคำถามเลยทีนี้
เดี๋ยวเปลี่ยนคำถามงั้นผมอยากฟังประวัติคร่าวๆของคุณเอออ้อยอะครับ
โอ้โห
โอ้โหก็เขาก็จะเป็นนักร้องที่ร้องเพลงดังมากมายนะครับในอนิเมะแบบประกอบมากมายอย่าง Sword Art Online นี่ทุกคนต้องรู้จักใช่ไหมเพลงอย่างเพลงไหนเพลงแรกใช่ไหม
อ่าใช่ครับ
Crossing Field ใช่ไหม
เอ้ยไม่ใช่
ใช่ครับเพลงใช่ครับเธอเพลงที่ชื่อ
เอ้ย เอ้ยเอาใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่
โอมูระครับ
เอ้ยโอบุระยูคาริอันนี้แอดมินเพจเมเอ็นนี่มาตอบเองเลยนะครับเนี่ย
ของมูระ อ๋อ
<laughs>
แล้ว นอกจากผลงานที่เขาร้องเพลง Sword Art Online แล้ว เขามีผลงานอื่นอีกไหมครับ
โอ้เท่าที่เคยเห็นมาก็เยอะนะครับก็
เออ
อะไรบ้างวะ คุณสุขุมมีอะไรบ้างนะ
เฮ้ย
อะไรนะ ยูกิออยใช่ไหมคุณ
เออ
ไม่ใช่
เอ้ย
เออ
เออโอ้ย
อ๋อเอออ้อยอะเอออ้อยอ่ะก็มีผลงาน
คนนี้หลงเลย
ก็มีผลงานร้องเพลงเปิดของโคโนโอโตโทมาเระแล้วก็เพลงปิดของฮาเมฟุระครับ
โอ้ฮามิฟูระด้วย
อืม
อ่า แล้วคุณฟุกล่ะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทักกันหน่อยอะ
เอ้ย เอาเอ้ย
ไม่ทัก
อาเจล่า
<laughs> เมินเลยอ๋อไม่ใช่เมินไม่รู้
เป็น เป็นชื่อใหม่
อ่ะ
นึกว่าจริง
เป็นชื่อใหม่
เทลตาอ้อยเทลตาอ้อย
ไอ้เหี้ยเห็น
อ๋อได้
ดิคุณ
ไหลมันไหลยาวเลยทีนี้
เอ้ยอ๋อนั่นโจตะอ้อย
แล้วผมอยากจะถามคุณแซนตรงนี้ว่าคุณแซนรู้จักกับโชตาอ้อยได้ยังไงครับ
เอ้ย
ก็
ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย
ไปยังไง แม่ง ก็รู้จักมาจากเพจจากช่อง YouTube คีรีเบียครับก็ดู SAY 2 SEIYUU มา
ยังไม่มีครับ
ไม่มีเหรอ
<laughs> ดูตอนไหนดูตอนไหนมา
ใจเย็น
ไม่มีเหรอ
ใจเย็นก่อน
ไปดูตอนไหนมาเนี่ย
บอกไม่มีสิ
เออ
ผมมาจากอนาคตว่ะ
ถ้ามีต้องปาฏิหาริย์
เอ้ย
ผมมาจากอนาคตว่ะ
From the Future
สุดจริง
แล้วผลงานภาคของคุณ ยูกิอ้อยที่ชอบที่สุดคืออะไรครับ
ก็ต้องยกให้จะใครดีวะ ก็ต้องยกให้แบบฮิบิกิจากซิมโฟเกียครับเป็นคนที่ผมชื่นชอบมากเลยแม้ผมจะยังไม่เคยดูก็ตาม
อ่าได้ครับเดี๋ยวผมขึ้นรูป insert ฮิบิกินะครับ
โอ้
โอเค
นะได้ครับโอเคก็
แล้วโผล่มา
ดื้อดื้อดื้อ
น่าจะตีแบบ
เป็น
ดื้อ
ดีดีติ้งอย่างงี้ปะติ้งตึงตึงอย่างงี้ปะ
เอ้ย
ผมขออนุญาตถามแบบเอางี้เอาช็อตนี้ช็อตซึ้งๆเลย
เฮ้ยอืมอืม
ครับ
สมมติว่าเดินเดินไปอยู่ไปซื้อของที่เซเว่น
อ่า
แล้ว เขาเห็นเห็นมีคนคนหนึ่งอยู่ตรงตู้ shelf เครื่องดื่มพอดี
อ่า
อืม
อืม
คนนั้นคือยูกิอ้อยครับถ้าเจอเขาอยากจะพูดอะไรกับเขาครับ
อ่า
ก็ถามเขาว่ารับขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมครับ
เฮ้ย
เดี๋ยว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 
ไม่คุณผิดคำถามเนี่ยจริงๆคุณต้องถามว่า
ไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
มี all member หรือเปล่า
จริงจริงจริงขนมจีบซาลาเปาตอนนี้เซเว่นไม่ขายแล้วนะครับ
เอ้ยเออ
แล้วสมมติว่าถ้าคุณแบบเดินออกมาจากเซเว่นแล้วคุณจะ ให้เด็กเซเว่นคิดตังค์เนี่ยแล้วเด็กเซเว่นคนนั้นเป็นเอออ้อยเนี่ยคุณจะพูดอะไรกับเขาครับ
อื
โอ้โหผมก็จะบอกว่า
ม
อ่าบอกเบอร์ครับ
อ๋อผมถ้าเป็นผมผมจะบอกว่าอ๋อใส่ถุงรวมของเวฟเลยครับ
เอ้ย
เดี๋ยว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 เอ๊ะ
ถุงต้องเพิ่ม1 บาทนะคุณ
ไม่ก็รวมของเวฟไม่เพิ่มคุณ
สอง
เดี๋ยวนะ
เอ้ย
เอาใส่ถุงของเวฟไง
เอ้ยเออก็จริง
ถ้าสมมติว่าเดินออกมาจากเซเว่นแล้วเจอ เจ๊เจ็ดกำลังนั่งกด กำลังยืนกดเงินอยู่คุณจะพูดอะไรกับเขาครับ
อ่าถ้าเจอเจ๊เจ็ดไม่รู้ครับแต่ถ้าเจอเจ๊สี่ผมก็ต้องระวังตัวไว้หน่อย
เอา
น้ำอดหลังตูดอย่างเงี้ย
อืม
อะไรอะคุณ
เจ๊สี่อะคุณ
จะไม่รู้จักเจสี่อ่ะ
คืออะไรอะ
เอ้ยโอ้นะครับ
เอา สุดยอดเลย
อะไรเนี่ยทำไมคุณไม่มีความรู้รอบตัวเลย
เจ๊สี่ที่เป็น
คุณเป็นคุณเค้กตัวปลอมหรือเปล่า
อ้าวคือเสีย
เฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้วคุณรู้ไหมเจสีใคร
อะไรคือเจเสีย
อะไรนะครับ
แล้วคุณรู้ไหมเจสีใคร
เฮ้ย ผมรู้จักครับที่เป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
มันชาย
ไม่ใช่
อย่าไปใช้
สี่
ได้ชายสี่
สิ
อ๋อเหรอ
ไอเนี่ยคุณเค้กอะไรนะคนเล็กมาเทวดา
ต้องมีภาพประกอบแล้ว
แล้วว่าแต่คุณสุกุนี่รู้จักกับ คุณอะไรนะเขาอ่านว่าอะไรนะแคติล่าตั้งแต่ตอนไหน
คัตทิล่า
เฮ้ย
รู้จักกับคุณแคติล่าตอนไหนครับ
รู้จักตั้งแต่เล่นเกมเกมหนึ่งที่ชื่อว่า Master Duel อะครับ
เฮ้ยเกมดีนะครับเกมนี้
โอ้ก็ มีความประทับใจแรกที่แบบได้เจอกับเขาคนนี้นี่คือเป็นยังไงครับกับคุณแคติล่า
เกมดี
อ่า ถ้าไม่ติดว่าอยู่ห่างกันซีทะเลหนึ่งก็ต่อยไปแล้วครับ
เดี๋ยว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 
นะครับก็ต้องบอกว่าการแลกหมัดเขาเรียกว่าเป็น มิตรภาพอย่างหนึ่งใช่ไหม นะครับ
มิตรภาพของลูกผู้ชายเหรอ
ของลูกผู้ชาย
เออสุดท้ายนี้ให้เวลา1 นาทีครับให้คุณแซนครับขาย อ้อยยูกิอ้อย โชตะอ้อยให้กับคนที่อยากจะติดตามหนะครับ1
อ้อย
นาทีเดี๋ยวผมแป๊บนึงเปิดแอปจับเวลาก่อนจับเวลาจริงนะเนี่ยเอาละคุณแซนครับ1
ลองชิมดู
นาทีจับเวลาเริ่มครับ
ครับก็สำหรับคุณ
นารามิสกิครับ
อะไรอ่ะก็คุณนานามิซึกินะครับก็มีผลงานที่ดังๆมากมายอย่างผลงานที่ชื่นชอบผมก็ชื่นชอบมากเลยนะครับสำหรับการที่ได้รับภาพเป็นตัวละครในเรื่องมันชื่ออะไรนะ อะไรนะ
เดสเปซเดสเปซ
ชื่อชื่อ อาชื่อ
เดโกโบโกมาโจโนอิโตโจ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 
ชื่อซึบะ
โนทาบิทาบิ
โจโจเอ็นอะไรนะครับ
อ่
ใช่มา
ครับ
า
ทาบิทาบินะครับ
ใช่ครับแล้วก็พากย์เป็นตัวละครที่ชื่อว่าซึบาสะในเรื่องฮิโรการุพีเคียวครับ
เอ้ย
ก็เป็นอะไรที่ผมประทับใจมากๆนะครับ
ประทิปเลย
ก็สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนนะไปติดตามนะครับกับจิฮายะโยชิทาเกะนะครับก็เป็น
เอ้ย
ชื่อกระชอนนะครับที่ มีรอยยิ้มดุจดั่งดวงอาทิตย์นะครับ
เอ้ย
ก็อยากให้ทุกคนไปติดตามกันนะครับ
เอ้ย
ก็ จบยังไงเหลือกี่วิ
เหลืออีก10 วิ10 วิ
ใน10 วิสุดท้ายก็อย่าลืมนะครับก็ไปติดตามพี่จางนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับก็อยากให้ทุกคนช่วยกันใส่แคติล่าในเด็กนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อย่าครับอย่าครับอย่าครับ
เอ้ย นี่ก็คือทั้งหมดของเทป อะไรนะลืมชื่อสรุปเทปใครวะ เอ้ย
เอ่อ
อ๋อเทปไอ้นี่คุณเทปของ
พวกอ้อย
เอ้ย
ไม่เทปของทา
กันเนอร์ไลท์
คาคิอายาฮิครับ
อาจจะฮิด้วยเอาไปกันหมดละ
เอายาฮีเอาผมโดนเลยทีนี้
ก็ เอ้ย
<laughs>
ก็ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับผมรายการของเรายังมีอย่างนี้แต่วันไหนไม่รู้นะครับผม ก็อย่าลืมนะครับ มาตินี่ Tonight นะครับเข้าไปรับชมกันได้นะครับมี
ดื่มน้ำกันเยอะๆล่ะ
เฮ้ยลามมาบ้านนี้เหรอวะ
กี่ episode แล้วครับ ฮะ
มึงลามมาบ้านนี้แล้วเหรอ
เอ้ยนะครับมีกี่ episode แล้วครับตอนนี้
40วิจะจบแล้วนะ
เฮ้ยโห ทำมาอย่างยาวนานครับก็ไปติดตามกันได้นะครับมาตินี่ Tonight นะครับผม อ่า
เอ้ยแต่ว่ายังมีรายการในเครือดังๆอยู่มากมายนะครับของเครือตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วนะครับตอนนี้เป็นชื่อเครือกองพอดนะครับก็ CEO คนใหม่ก็เป็นคุณกองชวัฒน์นะจันสุขนะครับก็เป็น
เอ้ย
founder เพียงหนึ่งเดียวของช่องปัจจุบันก็มีรายการมากมายที่เราคุ้นเคยกัน
อ่า
อย่างอะไรนะเป็น
เป็นแฟนกันก้อง
กันกองใช่ไหมเซ
เอ้ย
อ่า
อย่างตอนเดี๋ยวแบบอะไรแตกลายไอ้กอง
เอ้ย
ทูเดอะกองใช่ไหมแล้วก็มีตอน
อ่า ชาวอสตอรี่
ชาววัดสตอรี่มีชาววัดทูไนท์ด้วยนะครับแล้วก็รายการล่าสุดที่กำลังจะโดนควบรวมนะก็เป็น SAY 2 ชาววัดนะครับก็
เอ้ย
ใครที่อยากจะไปด้านไหนแบบความตื่นเต้นแบบเมาให้โลกรู้กับคุณกอล์ฟที่คุณรักนะครับก็อย่าลืมไปติดตามกันครับ
ครับผมวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่1 เมษายนปีหน้าสวัสดีครับ